พลซุ่มยิงแห่งกลุ่มหมวกฟาง ฉายาจอมโกหก ชื่อของเขาคือ อุซป SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ อุซปเด็กหนุ่มจอมโกหกที่คอยสร้างความวุ่นวายให้กับหมู่บ้าน โดยเขามักจะหลอกว่ามีโจรสลัดมาบุกหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนกันอยู่เสมอ ซึ่งเขานั้นเป็นหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดอุซปที่มีลูกน้อง 3 คนก็คือแครอทหอมใหญ่และพริกหยวกจนเมื่อพวกของลูฟี่เดินทางมาถึงหมู่บ้านของอุซปเขาพยายามที่จะปกป้องหมู่บ้านจากการมาของพวกลูฟี่ แต่สุดท้ายก็ได้รู้ว่าลูฟี่นั้นรู้จักกับยาซบพ่อของเขาทำให้พวกเขากลายเป็นเพื่อนกัน ในเกาะนั้นเอง มีคุณหนูคนหนึ่ง ชื่อคุณหนูคายะที่อุซปมักจะคอยแอบพูดคุยกับเขา และคอยเป็นเพื่อนให้เธอเสมอมา แต่พ่อบ้านของบ้านหลังนี้ไม่ค่อยพอใจที่อุซปมาคอยวุ่นวายกับคุณหนู จึงคอยขับไล่อุซปออกไป ซึ่งความจริงแล้วพ่อบ้านคนนี้คือกัปตันคุโระแห่งกลุ่มโจรสลัดคุโระเนโกะแมวดำที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อรับใช้บ้านหลังนี้ และหวังจะล้างมือจากการเป็นโจรสลัดและวางแผนสังหารคุณหนูเพื่อครอบครองสมบัติทั้งหมดและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แล้วแผนการของเขาก็ถูกลูฟี่และอุซปรู้เข้าทำให้พวกเขาต้องหาทางปกป้องหมู่บ้านและคุณหนู แต่เมื่ออุซปพยายามจะบอกชาวบ้านว่าพ่อบ้านคนนั้นเป็นโจรสลัด และพรุ่งนี้เขากำลังจะพาพวกของเขามาบุกทำลายหมู่บ้าน ก็กลับไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เขาพูดเลย เพราะเดิมทีนั้นอุซปก็เป็นจอมโกหกประจำหมู่บ้านอยู่แล้ว และเรื่องที่เขาโกหกกันนั้นเป็นเรื่องโจรสลัดเดิมๆเหมือนที่เขาเคยโกหก อุซปพยายามไปบอกให้คุณหนูคายะว่าพ่อบ้านคนนั้นเป็นโจรสลัด แต่ด้วยความที่พ่อบ้านคนนั้นสร้างภาพลักษณ์เอาไว้อย่างดีทำให้คุณหนูไม่เชื่อ และคิดว่าอุซปพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีพ่อบ้าน เธอจึงตบหน้าของอุซปไปทำให้อุซปต้องร่วมมือกับลูฟี่เพื่อปกป้องหมู่บ้านที่เขารักอย่างลับๆ และปิดบังพวกของเขา เพราะว่าไม่อยากให้พรรคพวกของเขาต้องเดือดร้อน คืนนั้นเอง พ่อบ้านก็ได้เปิดเผยตัวตนของเขาว่าเขาคือกัปตันโจรสลัดคุโระและจัดการพ่อบ้านอีกคนหนึ่งไป เช้าวันรุ่งขึ้น กลุ่มโจรสลัดของกัปตันคุโระก็มาถึง และปะทะเข้ากับพวกของลูฟี่และอุซปที่ทางเข้าหมู่บ้าน แต่ด้วยแผนการในการสกัดกั้นของอุซปทำให้พวกโจรสลัดไม่สามารถบุกเข้าไปในหมู่บ้านได้ จนกัปตันคุโระที่ลอยที่คฤหาสน์ลอยอยู่นานเกิน จนเกิดสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขามาดูที่ชายฝั่งก็ได้เห็นพวกลูฟี่และอุซปจัดการกับลูกน้องของเขาจนหมดทันใดนั้นเองลูฟี่ก็ได้ปะทะเข้ากับกัปตันคุโระและจัดการเขาลงได้สำเร็จและช่วยปกป้องหมู่บ้านของอุซปเอาไว้ได้ เมื่อทุกอย่างจบลงคุณหนูคายะได้มอบเรือ Going Merry ให้กับกลุ่มหมวกฟางและอุซปเองก็ได้ตัดสินใจออกเดินทะเลเหมือนกับพวกลูฟี่และหวังว่าสักวันหนึ่งอาจจะได้เจอกันในทะเล แต่พวกของลูฟี่ก็ได้ชวนให้อุซปร่วมเดินทางไปด้วยอุซปตอบตกลง และตั้งแต่นั้นมาอุซปก็กลายเป็นพลซุ่มยิง และช่างประจำเรือของกลุ่มหมวกฟาง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของอุซปนักซุ่มยิงแห่งกลุ่มหมวกฟาง ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ SAITAME ทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม